สัมปติ กา อัญชลี อัน ทิวรังอายาจตา สันติทาสันตา ปาลสา คาสติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกรรมวิมังปัสสัง เชิญเท้าสามบดีพง เป็นบ่อลมในพรมมา ทรงฤทธิ์ที่สักดา ว่าบริษัททุกหมู่พง น้อมหา นมัสการ ปฏิสถานนาที่สมควรแล้วจึงบังคม สุริมา พระสัมมา ขอพร อันประเสริฐวรเลิศมโหฬา ปวงศาสตร์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี โปรดปวง ประชา นี้ท่านจงโปรดแสดงธรรม ขอนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปีศา อันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรมเทศนา แล้วลาที เพื่อให้ สำเร็จผล แด่ปวงชนบรรดามี สู่สุขเกษมศรี สมดังเกตนา เทินขอกราบนิมนต์ท่านเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัญญาโลกัสสมิปัจโชโต ติ กราบขอโอกาสท่านอาจารย์พระครูปริยัติ มัชฌิมานุกูล รองเจ้าคณะอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ตลอดจนพระสงฆ์ นิสิตนักศึกษา ขอเจริญพรท่าน นายกคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน พ่อผู้นำแม่ทายก ทายิกาศรัทธาสาธุชนที่ วันนี้ได้เดินทางมาร่วม กิจกรรม แสงธรรมส่องทาง แสงสว่างส่องใจ เป็นโครงการใน ร่วมกันระหว่างชุมชน ของเราแล้วก็ การจัดการศึกษาของรายวิชาธรรมประยุกต์ ของ นิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่ได้ เรียนในรายวิชานี้แล้วก็ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ วัดแล้วก็ ชุมชนตลอดจนนิสิตนั้นได้ ทำงานร่วมกันในเรื่องของการประยุกต์ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่อบูรณาการในการจัดกิจกรรมของวัด ซึ่งวัดมีอยู่แล้ว ซึ่งใน คลาสในเทอมนี้ได้เลือก5วัด วัดของเราเป็นวัดที่สอง ที่ผ่านมานั้นเป็นพื้นที่ของ สหัสขันธ์ วัด ของ วัดนาแก้วเนาะ ของ นิสิต ที่ได้เลือกเป็นที่แรกแล้วก็ของเรา วัดเฮาชื่อวัดนี่หยังคุณแม่ คือชื่อมนแท้ ศรีหยังก่อนศรีวนาราม ศรีวนาราม บ้านโคกล่ามตำบลไผ่ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ วัดศรีวนารามของเรานั้นเป็น วัดที่สอง ซึ่งมีนิสิตคือ ท่านอาจารย์ วุฒิพงศ์สุทธจิตโต เป็นเจ้าอาวาสและก็เป็นนิสิต ของคณะพุทธศาสตร์ชั้นปีที่ 4 เป็นนิสิตเรียนในรายวิชาธรรมประยุกต์ ซึ่งวันนี้ต้องอนุโมทนาบุญกับ เจ้าภาพก็คือชาวบ้านโคกล่าม มีคุณพ่อนายกเทศมนตรีตำบลไผ่แล้วก็คุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนั้นเป็นเจ้าภาพร่วมกัน แล้วก็วันนี้เราได้รับ เมตตาธรรมจากหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ก็คือท่านอาจารย์พระครูปริยัติมัชฌิมานุกูลท่านก็เมตตาเป็นประธานเปิดงาน เราก็ได้รับธรรมะรับข้ออรรถข้อธรรมที่ เป็นธรรมที่ฟังแล้วญาติโยมก็เข้าใจง่าย โดยเฉพาะมี บทหนึ่งที่ท่านบอกว่า สิ่งที่คนเรานั้น ต้องเพิ่มพูน คือสติปัญญา ซึ่งมันสอดคล้องกับคำว่าธรรมประยุกต์ ทำไมต้องมีคำว่าธรรมประยุกต์ ก็เนื่องจากว่าพระสัทธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นธรรมะที่ ถ้าเราสวด บทพระธรรมคุณ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพ วินยูหิ อันนี้เป็น พระธรรมคุณที่ ตรงกับที่ท่านอาจารย์ ท่านประธานสงฆ์ได้เปิดงานท่านบอกว่า คนเรานั้นสิ่งที่ จะขาดไม่ได้เลยก็คือสติปัญญา ฉะนั้นอาตมาก็เลยน้อมนำ พุทธพจน์ที่เป็นหัวใจสำคัญของมหาจุฬา ถ้าใครเคยเห็นตรามหาจุฬา จะมีพุทธศาสนสุภาษิตว่าปัญญา โลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่าง ในโลกนี้ ซึ่งมันสอดคล้องกับโครงการที่เราจัดก็คือให้แสงธรรมนั้น นำ ชีวิต ให้แสงธรรมนั้นนำชีวิต ให้แสงไฟนั้นนำทางให้ธรรมะนั้นนำทางท่านเปรียบว่าปัญญากับแสงไฟนั้นเป็นเครื่องนำทางชีวิตเรา แสงไฟไฟฟ้าจะเป็นโซลาร์เซลล์เป็น แสงนีออนแสงอะไรก็ตาม เราเปิดก็เพื่อให้มันเห็นหุงเห็นไหม เปิดให้มันเห็นหุงได้ไหมแม่ เพราะว่าโลกนี้แปลว่าอะไรโยมแม่เคยเข้า ห้ามแปลว่าโลกเลยโลโก โลโก ปัญญาโลกัสมิงนี่โลกัสมินี่ โลโกหรือว่าโลกนี่โยมแม่เคยฟังคำแปลว่า รอสระโอกโลกนี่ รอโอกคอโลกนี่แต่บ้านคนเล่าเขาก็จะรอสระโอกมันว่ารอสระโอกโลก โลกนี่มันแปลว่าอย่าง เฮาสวดธรรมจักร มันจะมีคำคำหนึ่ง จักขุงอุทปาธิ เห็นว่าอาโลโกอุทปาธิ คำว่าโลกโยมแม่โลกของเฮานี่ คำมาเป็นไง มืด โลกแปลว่าแจ้งใช่ไหมโลกแปลว่ามืดเพราะว่าทางหลักวิทยาศาสตร์นี่ เขาบอกว่าโลกนั้นเป็นดาวเคราะห์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง เขาได้รับแสงสว่างจากอีหยังหนึ่งจาก ดวงอาทิตย์เห็นว่าสองจาก ย่ำขึ้นรับจากดวงหยัง ดวงจันทร์ คนโบราณนี่ผมมีดอกไฟฟ้าบอก สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา ฉะนั้นพ่อแม่บรรพชนคนเฮานี่เวลากรวดน้ำนี่ อุทิศให้ สุริยะกับจันทะ เพราะว่าเป็นผู้ที่ให้แสงสว่าง กับมนุษย์โดยเฉพาะแสงอาทิตย์นะ ให้เกิดสรรพชีวิต ถ้าไม่มีแดดเนี่ยจะสิปลูกผักยังไงได้โยมแม่มันบ่เกิด เด็ดขาดปลูกผักต้องอาศัยแสงแดดอาศัยดินอาศัยน้ำ อาศัยอากาศ ฉะนั้นนี่แหละโลกก็เลยแปลว่ามืด ฉะนั้นในเมื่อโลกมันมืดแล้วเราจะมีอะไรเป็น แสงสว่าง แสงสว่าง รูปธรรมก็คือ แสงพระอาทิตย์แสงดวงจันทร์แสงนีออนแสงกระแสไฟฟ้า ฉะนั้นโครงการที่เราจัดก็เลย เป็นโครงการที่สอดคล้องกับหลักปรัชญามหาลัยว่าปัญญาโลกัสมิปัจโชโก ก็คือโฟกัสไปที่ แสงสว่าง ผู้ใดอยากมีแสงสว่างในชีวิตก็ มาท่านหลอดไฟมาท่านไฟโซล่าให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสหลายๆได้ผู้ละดวงสองดวง ชีวิตเราจะมีแต่ความสว่างไสวเพราะเราให้แสงสว่างเป็นทาน เขาให้แสงสว่างเป็นท่านนี่คนเฮานี่ถ้าแจ้งนี่บ่ย่านนั่นดอกมันบ่ไปได้หมดมันบ่ถ้ามืดมากนี่ต่อย่างได้เลยโยมแม่ เสียบ่เป็นพุ่มภูพุ่มภูนี่ย่างได้ได้ต่อกับภูไม้นี่ย่านได้บัดนี้แล่นผีหลอกมาแล่น นี่ก็คือคนนี่ไม่ได้กลัวผีหรอกแต่ว่ากลัวความมืด คนกลัวความมืดแต่แจ้งมากนี่ไปได้หมดหูแจ้งตาใสมันบ่ ทำมานี่ตกหลุมนี่อัศจรรย์นี่กัน อาจจะเสียชีวิตได้ยังไงฉะนั้นฝากพรนายกเด้อหนทางสองโครงการเนี่ยให้มันสมูทกันเนี่ย ล่าสุดออกข่าวที่ขอนแก่นนะออกข่าวหนทางสองโครงการมันก็จอดกันเป็นยังไงอันนึงสูงซ้ำปีอันนึงต่ำซ้ำปีตกมากเติม ผู้มอเตอร์ไซค์กับเสลดไม่ออกผู้เฒ่าซ่อนอาจจะตกรถนะ อันนี้ก็คือถ้ามีแสงสว่าง คนเราก็ไม่กลัวอะไร ฉะนั้นโครงการที่เราจัดจึงเป็นโครงการที่ถือว่าสอดคล้องกับหนึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมะในทางพระพุทธศาสนา ก็คือปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกสองสอดคล้องกับ ความต้องการหรือว่าเป็นนโยบายของหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่จะทำให้วัดเรานั้นสว่างไสว โดยเฉพาะวัดเรานั้นมี พระพุทธรูปมีรูปเคารพมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดอย่างเงี้ย เขามาวัดเฮ้าแล้วก็ เขา เข้าใจ concept ของเจ้าอาวาสก็คือพยายามทำให้วัดกับ ชุมชนนั้น ได้ทำงานด้วยกัน สมกับว่าได้ไปเรียนได้ไปศึกษา ได้ไปเห็น การเรียนหรือว่าการศึกษานี้มันเป็นการเปิดโลกทัศน์ ของคนเรา ถ้าบ่คำโบราณว่าจังไหนถ้าบ่ออกจากบ้านถ้าบ่เห็นด่านแดนไกลถ้าบ่ไปหาเฮียน ก็บ่มีความรู้ อันนี้คือคำโบราณพ่อแม่ ฉะนั้น เข้ามาวัดแล้วก็ดีใจกับ ท่านเจ้าอาวาสที่เป็นนิสิตว่าท่านพยายามประยุกต์ ในสิ่งที่ เป็น ความ ต้องการหรือว่าความประสงค์ ของ ธรรมชาติของคน คนเรานี่ธรรมชาติของมนุษย์ธรรมชาติของคนนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือ เข้ามาวัดแล้วนี่ต้องเกิดความสงบใจ สงบร่มเย็นมาวัด ของเราแล้วสะอาดสะอ้านหลวงพ่อตัดหญ้าให้ แจ้งให้แปลนเดี๋ยวไปใส่เห็นกันเมื่อเห็นแล้วกลับมาแล้วใจเป็นบุญแล้ว มาเห็นพระพุทธรูป มาเห็นพุทธปฏิมาก็ได้กราบได้ไหว้ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นความสำคัญ ในชีวิตของคนเราฉะนั้นแสงธรรม มันต้องส่องชีวิตแสงสว่างให้ทางแสงธรรมให้ทางแสงสว่างส่องชีวิตอันนี้จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ คนเรานั้น อยู่รอดปลอดภัยคนเราถ้ามันแจ้ง ถ้ามันรู้แล้วมันจะไม่กลัว คืออย่างโยมแม่ล่ะผู้ที่มาทำบุญวันนี้แหละ ผู้อื่นนี่ย่านได้ว่าหลวงพ่อชวนมาเอาบุญนี่ย่านได้มันบอกแต่ว่านี่บ่ย่าน เพราะย่านเพราะอย่างพอโยมแม่เข้าใจ ว่าสิ่งที่คนเราจะต้อง ทำ คือหลวงพ่อร้องเพื่อบางไหนสิ่งที่มนุษย์ต้องทำคืออย่างคือความดีเห็นบ่ สิ่งที่ต้องทำคือความดีนี่คือเป็นความดีไง มาแล้ว วาจาก็ดีใจก็ดีกายก็ดีกายดีก่อน กายดี วาจาดีใจดี กายดีหมายความว่าไงหมายความว่า บ่เจ็บเป็นเอ็นอุ่น สาธุเด้อผู้ขายอยู่แล้วให้ไปได้มาได้เห็นบ่แม่ผู้เฒ่าโบราณไม่ได้ขออย่างหลายเลยขอให้อยู่ดีมีแห้งไปได้มาได้คือหมู่คือพวกอันนี้คือกายดี บ่ได้ เจ็บขากับปวดแน่อยู่แล้วเนาะแต่ว่าอดเอาเห็นบ่ ตามมันน้ำมู ขากับเจ็บแน่ปวดแน่ มาแล้วเป็นไงมาแล้วก็ได้ธรรมะ ได้ธรรมะจากครูบาอาจารย์ได้ธรรมะจาก สิ่งที่เราเห็นเข้ามาวัดของเราแล้วก็เห็นอะไรเห็นก็เป็นธรรมะ เห็นพุทธปฏิมาเห็น หอพระไตรปิฎก เห็นหอพระไตรปิฎกเนี่ย สำคัญสมัยสมัยนี้ วัดแต่ละวัดก็มีหอไตรนี่แม่ เขาว่าวัดเท่านี้พิเศษมีหอไตร มีหอพระไตรปิฎกนี่แสดงถึง เป็นเรียกว่าเป็น ธรรมบูชา พุทธบูชาพุทธรูปหลายทั้งวัดหลายนั่นบอกแต่ว่าถ้าไม่ใช่องค์เอาพุทธรูปเอา อยู่หลังอาตมาไม่ใช่องค์เอานะบางดู โอ้นับบ่คู เห็นบ่แต่พระธรรมล่ะพระธรรมนี่โดยมากหลายๆวัดนี่สมัยนี้บ่มีสมัยโบราณมีอยู่ เฮ็ดไปกลางหนองเฮ็ดไปกลางหนองเอา ใบล้านเอาคัมภีร์ต่างๆขึ้นไปทั้งหันย่านปวกจอ เอาไว้ทั้งหันไปศึกษาเฮ็ดเป็นหลักฐานให้ลูกให้หลานคนรุ่นหลังเนี่ยเรียนรู้ อันนี้เรียกว่าพระธรรม ส่วนพระสงฆ์แม่ก็ยังหายากว่าถ้าไม่ใช่ลูก500 รูป <laughs> หลังวัดมีหลวงตาอยู่องค์หนึ่งกับแมวอีก20 ตัว นับใส่กันมันว่าหลายเป็นหมู่กัน มันหายากนะแม่ พระพุทธนี่หาง่ายทุกวันนี้ใช่ไหมไปใส่ที่โอ้ยคนมาสร้างพระพุทธ สลักซื้อเป็นอายุพระพุทธศาสนา พระธรรมก็ ไม่เห็นว่าเท่านี้หอพระไตรปิฎกรักษาไว้ ส่วนพระสงฆ์ก็ยิ่งน้อย ต้องแพงแล้วแม่ของแพงในอุปถาก หลวงพ่อเจ้าคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระธรรมวงศาจารย์ว่า ของแพงให้อุปถาก หมายความว่าพระนี่มันแพงกว่าทองคำนะโยมแม่ทองคำนี่ว่าถ้ามีเงิน 30,000 นี่ไปในเมืองกาฬสินธุ์นี่หอบเอา บ่อึดแต่ว่าคนที่ว่ามาบวชเนี่ยว่าหันหน้าหันหลังเนี่ยมันบอกถ้าใครสิมาบวชให้นี่แหละหลวงปู่เจ้าคุณพระธรรมวงศาจารย์หลวงปู่สุข วัดกลางก็เลยบอกว่าของแพง ให้อุปถาก ต้องอุปถาก คือจังอาจารย์คนว่าคนเทศว่าอะไรว่างั้นนี่ ไม่เอาทั้งเหตุทั้งจมมันบอกจะจมนะบัดที่นี่ แต่ใจของหักต้องไม่พูดมันบอกเฮ็ด มาวัดเนี่ยผู้เห็นถ้วยบ่ล่างนี่ผู้สิได้บุญบ้างเลยไม่ล่างถ้วยบุญกันนะมันบอกแต่มาเห็นบ่ล่างแน่น้อยก็บ่ล่างหลวงพ่อก็บ่บอกสุแม่ว่าจะหันกันนี้บ่ได้บุญจังซี่ ต้องล่างเห็นแล้วต้องล่างนั่นคือโอกาสแห่งบุญ โอกาสบุญจะได้เกิดเฮ็ดเอา มันอยู่ที่เราทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านถึงบอกว่าสิ่งที่จะต้องเพิ่มพูนคือสติปัญญาคนเฮานี่ มาเห็นมันคือกัน สุคนสุกินข้าวเห็นบ่สุคนสุอาบน้ำก็หลวงพ่อร่องเปิ้ลว่าเป็นยังไง ความคิดมันเป็นเรื่องสำคัญความคิดในสติปัญญามันเป็นเรื่องสำคัญมันเป็นสิ่งที่คนจะมีสุขมีทุกข์นี่มันอยู่ที่ความคิด แต่คิดว่าออกแต่ไปว่าได้น้องแม่ คนเราถ้าออกจากความคิดไม่ได้นี่เป็นบ้าอย่างเดียวเด้อขอบอกให้เป็นบ้า ถ้าออกจากความคิดบ่ได้ถ้าปล่อยบ่ได้ว่างบ่ได้ปลงบ่ได้เป็นบ้าอย่างเดียว ฉะนั้นชีวิตคนเราต้องเรียนรู้ว่าโลกใบนี้เป็นยังไง โลกใบนี้เอาคือว่าหลายแต่ว่าหมดเวลา บอกอย่างเดียว <laughs> โลกใบนี้คืออย่างโลกใบนี้ก็คือเราเฮาจอดมาได้ไหม เฮาจอดมาโลกใบนี้ทุกคนจอดมาหมด บางคนก็มาอยู่ได้10 ปี20 ปี50 ปี80 ปี90 ปี100 ปี บ่เกินนั้นก็ต้องไปทางอื่น โลกใบนี้เป็นที่จร เขาจรมาจรมาเขาต้องเห็นอย่างเราต้องทำความดี ทำดีไว้เป็นตรา ทำดีไว้เป็นตาสัญลักษณ์ไว้ ทุกอย่างที่เราเห็นไว้ ในโลกใบนี้เพราะว่าจะเป็นบุญท่านการกุศลทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือทำไว้ให้เป็นตรา ให้เป็นมาตรฐานของชีวิตมาตรฐานของความดี ว่า เมื่อเราจากโลกใบนี้ไปแล้วจะมีคนคิดถึง ก็จะมีคนขึ้นฮอดแม่นบ่ ม่วนโยมแม่ผู้เสียงดีๆนี่มีแต่คนขึ้นฮอดเด้นี่ โอ้ย